สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ชมรายการของ MPN Channel นั่นเองครับ พบกับผมนะครับ Channel ใน Channel ของ MPN Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตีบวกนะครับBravo นะครับ ขึ้นบวก7นั่นเองครับ อันนี้เป็น ID ของเพื่อนผมนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนผมด้วยที่ให้มาตี นี่เป็น EP ที่2ครับของผมครับในรายการทำคลิปจากการฟีฟ่านั่นเองครับ ถ้าเกิดใครชอบหรือไม่ชอบไงก็เมนใต้คลิปได้เลยครับ ก็จะนำไปปรับปรุงต่อไปนะฮะ โอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับงั้นผมมาตีเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ผมมาตีเลยโอเคผมจะตีล่อนะครับ ผมจะตีเนวายามาติดนะครับ บวก4นะฮะ โอเคครับเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหน โอเคไหนเอ่ย รัวกูแล้วกันฮะ โอเคครับผมจะตี ล่อก่อนนะครับ การเรียกลูกูนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยให้ด้วยนะครับ มือใหม่นะฮะโอเคครับ ขอชวน3ทีแล้วกัน1 2ไป โอเคครับกลมๆไปฮะกลมๆไป แสดงว่าต่อเนื่องนะฮะโอเคครับ อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะถ้าเกิดใครชอบก็ รบกวนกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคครับต่อเนื่องเลยนะ โอเคครับผม จะไม่ชนแล้วนะครับ โอเคผมจะการเลยดีกว่า มา สับกูสับแมน เอ้ย นะฮะมันอยู่ไม่ได้แล้วครับ อันนี้กูดีใจเกินไปป่ะวะไอ้เหี้ย เมื่อเกินหน้าเกินตาไป โอเคครับผม5+1แล้วกันฮะลูกากูครับ ไม่ต้องมาทำเพลงแล้วฮะ แม่งคนเหี้ย หน้าโคตรเถื่อนเลยเหี้ยถุย ไปเลยดีกว่าครับไม่ต้องพูดทำเพลงครับที่เด็ดเราอยู่ที่บาโวฮะ เป็นไง ได้ครับได้โอเค ต่อเนื่องนะฮะ โอเคครับมาถึงที่เด็ดเรานะครับ บาโวนะครับบวก7นะครับ ไปชมกันเลยครับ ผมชวนสัก4ทีแล้วกันครับ 1 2ไอ้หน้าเหมือนลิงใช่ไหม โอเคครับ3และ4ครับไป เอ้ยโอ้ย เอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงครับพี่น้อง โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ครับเพราะผมต้องไปธุระก่อนนะครับ ใครที่ชอบหรือผมอาจจะพูดหยาบคายบ้างผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยหน้าที่ด้วยนะครับ EP หน้าผมมาตีบวก8 Bravo แน่นอนครับ ก็กดติดตามไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับคำพูดวาจาอะไรที่ไม่สุภาพผมก็ต้องขออภัยด้วยที่นี้ด้วยนะครับผมพูดผิดถุย โอเคสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องลาไปก่อนครับโอเคสวัสดีครับ